ต้องปูใหม่ผุหมดแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้ส่งต้นไปหัวหินนะคะ ของพี่แขกสวยๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นกลุ่มพี่ชายเราเองนะคะนะทั้งหมดนี้จะหมดแล้วนะคะ ก็ใครที่เกินสองปีแล้วอีทขออนุญาตยึดแล้วนะคะ ต้องมาคุยกันใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าในโรงนี้สองปีแล้วนะคะ เห็นใจอีทด้วย เพราะว่าปีแรกเนี่ยมันกินปุ๋ยไม่เท่าไหร่มันต้นเล็ก แต่ปีสองเนี่ยโอ้โหมหาศาลเลยนะคะ ปุ๋ยอะหยอดสายยางกันเลยนะคะ เพราะถ้าไม่หยอดมันอยู่ไม่ได้อะพี่แขก มันไม่มีดินแล้วอะ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ช่วยยก
ค่ะนะคะเนี่ยพี่แขก
อ่า
พี่แขกสัมภาษณ์หน่อยดิ
พูดไม่เก่งพูดไม่เป็น
<laughs> พูดไม่เก่งพูดไม่เป็น
เอา เอาเอาแต่รูปเอาแต่รูป
เอาแต่รูปนะคะ พี่แขกอยากได้ฝาแฝดไปไหมอ่ะ
แบบไหนอ่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อนก็ได้
เอาเอาตั้งไว้ก่อนค่ะ ต้องแพ็คก่อนค่ะ
แพ็คแพ็คแพ็คตรงนี้ค่ะพี่แขกเดี๋ยวเขาเขาแพ็คให้สวยๆค่ะ
ตรงตรงนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่แขกนั่งพักจิบกาแฟ เดี๋ยวให้เด็กเขาแพ็คให้ดีๆ ไม่งั้นต้นมันจะช้ำดูนะคะ สูงกว่าพี่แขกอีกเห็นไหม
สูงเลยสูงกว่าเลย
เขาลงมาแล้วอ่ะ สูงกว่า คือมันไม่ได้สูงอย่างเดียวนะพี่แขก
สองเมตรกว่าตอนนี้
โคนมันไหนเห็นไหมคะ
อืมรากยาวมาก
อ่า โคนมันยาวเต็มเปี้ยเลย เพราะอาหาร
รากอย่างรากอย่างสวยเลย
ค่ะ เนี่ยได้รุ่นนี้ไปเนี่ย รุ่นนี้นี่รักมากเลย
สวยสวยลงลง
เออนุถนอม
ลงดินปิดไว้
นี่นี่นี่พี่แขก
ลงดินปิดไว้
อันนี้ไม่ใช่หน่อนะคะ
อ้าว
อันนี้ไม่ใช่หน่อ
แล้วเอาไปมันจะไม่แย่ง
อันนี้เป็น อันนี้ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งเลย
อืม
เป็นอีกต้นหนึ่งซึ่งเวลาอ่าเพาะเนื้อเยื่อขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันติดมา
มันหลุดมา
มันหลุดมา คราวนี้ก็เลยจะดูว่ามันจะโตแค่ไหน
เอาไปเอาไปลองดูก็ได้คุณนิดเออ
นะคะ ถ้าไปปุ๊บก็คือปลูกแฝด
จะเอาไปใส่อ่า
ที่เห็นที่ปาเลสไตน์อ่ะเขาปลูกแล้วมันเป็นต้นแฝดคู่กันมา
มันเป็นต้นคู่ขึ้นมา
ใช่ค่ะนะคะ เราก็เลี้ยงคู่เลยหนูหนูใครหนูก็ไม่ให้นะเนี่ยหนู <laughs> ดูแล้วว่า
ซื้อซื้อหนึ่งได้สองอ่ะ
เอ น่าซื้อหนึ่งได้สองอย่าโทรมาตอนนี้นะคะกำลังไลฟ์สดอยู่ อันนี้ อันนี้ให้พี่แขกไปนะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้พิเศษ
อันที่มีนวลนี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว อันนี้ต้นนี้สนใจไหมคะพี่แขกนี่โคนมันใหญ่มันกำลังแทงหน่อใหม่นะคะ
ได้ครับได้ให้ตัวไหนก็เอา
มันกำลังแทงหน่อใหม่โคนมันใหญ่ไอ้ต้นนู้นต้องระวังแล้วนะต้นมันโยกรากหลุดเลยไหม
ไม่ค่ะ ที่ไอ้พวกเอสโซมันมากินนั่นแหละ
ปาก โอ้ยไอ้ส้มมันมาขย่มมันมาคุยหนู
แต่รากมันไม่ขาด
อืม
นะนี่นะความเสียหายมันมาจากไอ้ตัวล่าหนู ไม่มีไม่มีเขาก็ไม่ได้
ใช่
นู่นนะคะยามอะยามรักษาการหนูมา
ไม่มีไม่มีก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเละหมดเลยนะเนี่ยเขาเข้ามาเช็คถ้าเขาไม่เข้ามาเรียบร้อยหนูวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนี่ทำยังไงกับหนู ดักก็ไม่อยู่
มีที่นั่นที่นู่นของผมไม่มีแต่ว่าผมเลี้ยงบางแก้วไว้สี่ตัวตอนนี้ใครไปใครมานี่ต้อง
อืม โอ้ เรียบร้อยต้องระวังหน่อย
คือประตูต้องใส่โซ่ไว้ตลอด
ระวังค่ะ โอ้โหค่ะ
มาต้อง
แสดงว่าเขาดุ
ต้องโทรไปก่อน
เดี๋ยวนี้เดินเข้าไปอิสระไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้เพราะผมเลี้ยง
ค่ะ
เลี้ยง
นางคัดต้นเล็กออก
สัตว์ไว้เยอะ
นะเห็นไหมคะมันจะอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะมีความเสียหายอันนี้คือจุดหนึ่งคือความเสี่ยง
ครับ
ของเราผู้เลี้ยงเองด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
พอเขาอยู่ในปุ๊บอาหารเขาไม่ได้บางทีสายยางไม่ไปอะไรเงี้ยมันก็จะเสียแต่ต้นไหนที่ได้สม่ำเสมอก็จะโคนใหญ่งาม นะคะเลือก ไม่ต้องกลัวค่ะเด็กจะเลือกออกอันไหนสวยๆเขาก็จะเอาไป ที่เหลือก็เอามาอนุบาลลงถังลงอะไรก็ว่ากันไป
ต้องลง
นะคะ ค่ะ นี่นะคะไปที่หัวหินนะคะ คิดว่าอันนี้จะน่าจะฟาสต์แท็กเหมือนกัน มันก็จะไล่รุ่นรุ่นนั้นได้ไว
ไวกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ไวกว่าแน่ๆ
ค่ะ พี่แขกเห็นในกระถางออกจัดหรือยัง
ในกระถาง
เห็นหรือยังคะ
ยัง
มาดูค่ะ
มีด้วยเหรอ
มามีด้วยถึงบอกว่าอ่ามันถ้ามันแทงจันนะอากาศได้อากาศได้น้ำได้ปุ๋ยได้เนี่ยมัน มันไม่ต้องรอเลยว่าได้ลงดินหรือยัง
โอ้นู่นไงนู่นไง
นี่ไงเห็นไหมคะกำลังเหลืองด้วยนะ มันขาดน้ำอยู่พักนึงเด็กลืมดู พอมันขาดน้ำอยู่พักนึงเด็กลืมดูก็เลยเป็นข้อๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยรอยรอยขาดน้ำนะคะเนี่ย
โอ
เด็กลืม้ให้
มันก็เลยเป็น
มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะว่า แม้แต่อยู่ในถังมันก็ยังแทงจั่นได้ถ้ามันลงดินอ่ะมันก็แทงอยู่แล้ว นะคะปัญหาหนึ่งของการแทงจั่นก็คือ น้ำน้ำแล้วก็อากาศนะคะน้ำไม่พอ อากาศไม่เย็นพอในปัญหาอยู่แค่นี้
ถ่ายทางด้วย
ชายถังนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ
ถ่ายทางด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลที่ว่าจะไม่แทงจั่นนะ นี่
นอกจากนอกจากอากาศไม่ได้
นอกจากอากาศไม่ได้ค่ะนี่อีกอันนึงค่ะ
มันมันทน
อันนี้อันนี้ไม่ได้ผสม มันเลยร่วง ลูกชายผสมอันนี้
อืม
หนูบอกอย่าผสมปอน ลองดูแม่
ลองดู
<laughs> ก็ติดนะเนี่ยนะขาดน้ำดูพี่แขกดูเด็กลืม
ติดนะ
ขาดน้ำจนจะตายแล้วเนี่ย
มันจะฟื้นอยู่นั่นน่ะ
ฟื้นค่ะฟื้นเนี่ยนี่คืออาการที่เขาฟื้นแล้วยอดในมาแล้วค่ะ ยอดในมาแล้ว ดูสิเนี่ยเสียหาย
ตายยากอยู่
ตายยากค่ะตายยาก
แต่ว่าต้องดูแลแหละ
ต้องต้องต้องเอาใจใส่หน่อยนึง นะคะ เนี่ยไซส์ไซส์พวกเนี้ย รากกำลังเขียวปัดเลยนะรากกำลังเดินอย่างสวย ฝนมา ของพี่แขกลงปุ๊บเนี่ยเข้าฝนพอดี
ลงปุ๊บตอนแรกสองเดือนสอง
ได้ไหม
สองเดือนแรกเหลือง
ค่ะ
แล้วทีนี้เสร็จผมก็ ถอยน้ำ
ค่ะ
น้ำมันเติมทุกวันเกิน
ค่ะ
ถอยมาเป็นสามวันแล้วก็ถอยมาเป็นอาทิตย์ละครั้ง
แสดงว่าน้ำใต้ดินไม่ระบาย
ไม่ระบาย
ค่ะ
มันก็เขียวทีนี้เขียวอย่างเขียวเลยแหละ
ค่ะ
พอได้ฝนชุดแรก
เจอยูเรียธรรมชาติเข้าพุ่งปื๊ดเลย
สวยมากเขียวเขียวเขียวกว่าไอ้พวกนี้อีก
ค่ะ ค่ะ
ใบใบเขียวมาก
โอ้ร้อยยี่สิบกิโลอ่ะปุ๋ยในนั้นอ่ะ <laughs> ค่ะ
เออใบอย่างเขียวเลย
เยี่ยมเลย
ยอด
อ่า เนี่ยพี่แขกลองไปยืนคู่กับลูกสาวสิ เห็นไหมคะ นู่นค่ะลูกสาวนู่นน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่นี่นี่สูงสูงครับเนี่ย
สูงนะคะเนี่ยดู เอามะเหมียวมะเหมียวเล็กดิ เนี่ย เห็นไหมคะ
สูงมากสูงมาก
สุดยอดเลย
สวยมากเนี่ย
นะคะเนี่ยดูดูก้านใบที่เขาแทงมาใหม่นะคะพี่แขกดู นี่ค่ะบ่งบอกถึงความสมบูรณ์เพราะแน่นเปี้ยเลย นะถ้าไม่มีนะจางๆไม่ไม่หรือไม่มีเลยเนี่ยคือไม่เท่าไหร่ แต่ใบใบข้างบนไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะเพราะมันชนหลังคา
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่มีที่ไปแล้วนะคะ
ไม่เป็นไร
ตัดออกหน่อยก็ได้
เดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลงดินมันก็
ฟื้นแล้วนะคะ
มันก็ผัด อืมก็ผัดออก
เดี๋ยวพี่สำราญเห็นก็จะบอกเอ้าไหนว่าต้นเล็ก
เออ
ได้ใหญ่มาอีกแล้ว เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอา
เล็กๆมันช้า
<laughs> ช้า ช้านะคะเพราะมันมีรุ่นฟาสต์แท็กไปแล้วอ่ะมันรุ่นรุ่นใหญ่ไปแล้วอ่ะ นะ อยากไปช่วยปลูกจังเลยงั้นเดี๋ยวหนูเดินทางก่อนค่ะพี่แขก
โอเค โอเค คุณนิดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันคุณนิด
ค่ะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
โทรโทรแล้วกลับก็ได้
ค่ะฝากฝากอินทผลัมผลแห้งไปให้พี่แขกเอยไปให้พี่พี่สำราญด้วย
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ